สวัสดีครับและตอนนี้คุยกับผมช่อง teammytack ครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปนี้กันนะครับนะ ก็ก็มาเล่นต่อด่านต่อเลยนะครับแล้วก่อนจะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามผมนะครับถ้าเกิดพร้อมกันแล้วก็ไปเล่นมาดูกันเลยนะครับ แล้วผมก็จะมาเล่นด่านนี้กันนะครับอันนี้ด่านนี้เขาปรับใช้ Robux เพื่อเพื่อที่จะเล่นเลยนะครับ ผมก็จะเล่นด่านด่านนี้ นะนี่ครับเล่นด่านนี้นะ ก็เริ่มเล่นกันเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็เข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเราก็จะมาทำอะไรอะ เมือง นี่หรือเปล่าคุณไม่สามารถออกได้ โอเค มันเราต้องมาทำงานอ่าคล้ายๆเซเว่นได้ปะเออนี่แหละ โอเค เป็นพนักงานในร้านเหมือนว่าจะมีอ่า มีรุ่นพี่นี่แหละวันนั้นเสียงในเกม เสียงในเกมดังเกิน ปรับเบาๆหน่อยกลัวตอนนี้เล่นอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย เหมือนว่าเราน่าจะมีภารกิจปิดวิทยุได้ อันนี้ดูกล้องวงจรปิดได้อันนี้โน้ต โอเคก็จะเป็นรายการไว้ อันนี้ก็จะเป็น งาน มีงานให้ทำ เปิดประตู โอ้ ทำความสะอาดม็อบ ไม่รู้อ่านถูกปะนะ วิคาบขี้แตก ทำขี้แตกไว้เหรอ เช็ดเลยมวบ มวบ มวบ โอเคผมก็มาทำตรงนี้อุ้ย ยันเพียบ โอ้โหคุณเข้าห้องน้ำก็น่าจะน่าจะลำบาก เรียบร้อยครับ มารีวิวห้องน้ำห้องน้ำนี้กันเถอะมียันแปะ ดำก็สีขาว แล้วมีขนมเพียบเลย ไหนให้เราทำอีกแล้วเดี๋ยวผมค่อยตัดตอนทำอ่าทำความสะอาดให้เสร็จนะครับ และภารกิจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า โอเค เหมือนว่าเราต้องมาทิ้งขยะ ทิ้งขยะแบบนะ นี่ไง ปึ๊บ อีกอันนึง หยิบไม่ได้ เปิดประตู โอ้บรรยากาศหลังร้าน ก็ใส่ถังขยะ โอเค แล้วก็ทิ้งขยะอันที่สอง แล้วกดอะไรเสียงอะไรวะ เฮ้ย หูแรดคูน แรดคูนหรือขยะ โอ้ น่ากลัวน่ากลัว ตรงนี้ออกเลยไหม ออกไม่ได้ ป่ะเราเลิกกับเข้าร้านกันก่อน และผมก็จะมาดูกล้องวงจรปิดนะครับ ดาวน์โหลด ปึ๊บ ปึ๊บ มีรถมา เดี๋ยวนะ มีรถมา อ๋อ มาจอด เอาลูกค้ามา โอเค โอ้โห เดินมาเชียว สงสัยพี่แก น่าจะขายใหญ่แถวนี้ ยินดีต้อนรับครับ อ่า คุณพี่ครับ จะรับอะไรดีครับ เอา ให้ดูหน้าเขาดิ หน้าแปลกๆ พี่เกเขามองหาอะไรอะ ดูหน้า โหหลบหน้าอีก เดี๋ยวอ้อม เดี๋ยวอ้อม นี่ไงพี่แก โอ้โห หน้าพี่แกโคตรตรง เอ้ย คุณลูกค้า อ่า ได้โปรดอย่ารายงานร้านเรานะครับ ผมสงสัยร้านเราน่าจะมีผีเยอะ โอเค คิดตัง เฮ้ย ทีโพส เออ โอเค เหมือนว่าเขาต้องการซื้อ อ่า โอเค คุณต้องจ่าย สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ อ่า เลือกว่าคุณจะ อ่า ให้เขามาจ่ายทีหลัง หรือจะเนี่ยควรให้เขาไปก่อนไหม กูควรที่จะให้เขาไปเอากูคนดี นะ ผมคนดีนะ ให้เขาไปก่อนนะ แล้วเขาก็มาจ่ายผมทีหลัง โอเค ไม่รู้เขาจะบิดป่ะนะ สงสัย เอ้ย เดี๋ยวพ่อหนุ่ม ติดรถไปด้วย ไปทางไหนวะ ปึ๊บ ผมจะสังเกตนะว่าข้างนอกโคตรมึกโค้ยมืด มืดอี มึกหรืออะไรวะ มืด เออ เดินเข้าร้านทำงานเหมือนเดิมต่อ มีภารกิจต้องไปเติมขนม เหมือนว่าไอ้คนซื้อน่าจะซื้อขนมไปด้วย นี่อะไรอ่ะ อะไรวะ เออ ช่างมัน ขนม แพ็ค มีคุกกี้ ขนมขบเคี้ยว เราต้องวางทีละอันนะ ท่านผู้ชม เห็นตรงนั้นปะ นั่นแหละ เราต้องมาวาง โอเค วางอันที่หนึ่ง แล้วก็อันที่สอง อันที่สาม เฮ้ย โอ้ พระเจ้า ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมขนลุกมาก ขนตั้งชี้เดเลย โอ้โห น่ากลัว น่ากลัว เออแล้วน่าจะตาฝาด จับทางงานต่ออุ๊ยไม่ใช่ ในทุกเกมแล้วทุกเกมทุกเกมเห็นผีบอกว่าตาฝาดอันดับแรก แต่เราจะตามน้ำเกมนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วางอันต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมไม่คิดผมใจหายจริง ใจหายใจคว่ำเลย และนี่ก็จะเป็นขนมชิ้นสุดท้ายของผมที่ต้องวางเฮ้ย ลูกค้าเหรอ อะไรอ่ะ ผู้ชมดูดิ มีคนมาแอบดูร้านเรา โหน่ากลัวน่ากลัว เดี๋ยวพ่อหนุ่ม โอ้โหหนีไปแล้ว วิคนโรคจิต โอ้โหร้านเราไม่ปลอดภัยนะดู ดู คนบ้าโรคจิตมาดูเรา โอ้โหหิวก็ไม่บอก เดี๋ยวพาไปกินเหล้าโอ้ยไม่ใช่ โอ้น่ากลัวน่ากลัวคือได้บอกว่าเสียงในเกมเนี่ยเป็นเป็นไอ้ตะแก่หัวร้อนนะ เออ เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายค่อยตัดทำทำตอนทำเสร็จเออ ในที่สุดภารกิจก็เสร็จเรียบร้อย อ๋ออากาศสดชื่น ภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่า เฮ้ยคนแก่ ดูดู คนแก่เสื้อเหลืองครับสวัสดีครับ โอ้โหหน้าเขา โอ้โหพี่แกเขาเดินไหวปะเนี่ย ดูติดเราอีก ไม่มองทางเลย โอ้โห เหมือนว่าเราน่าจะเป็นอ่าอ่าร้านขายของที่อยู่กลางป่ากลางเขานะ เลยไม่ค่อยมีลูกค้ามากๆ โอเค ผมก็จะรอเขารื้อซื้อของเสร็จนะ เดี๋ยวดูกล้องก่อน เขาซื้ออะไร ปึ๊บ ดาวน์โหลด ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้กำลัง นี้กำลังเดินไปหาทางเราเราเตอร์เออเคาน์เตอร์ คุณลุงก็จอดดูอะไรวะ เฮ้ย โอ้โหอุ้ย แปดเก้าไม่มี กี่คุณลุงเข้ามานะ โอ้สิครับคุณลุง รีบซื้อของหน่อยนะครับ โอเคคุณลุง อ๋อไม่ไม่เอาอ่ะ เออ ไปซะงั้น ช่างมัน คุณลุงถ้าเกิดเดินไม่ไหวเดี๋ยวผมพาไปส่งนะครับคุณลุงผมก็ไม่อยากอยู่ที่นี่มาก เนี่ยตรงนี้ไม่เกี้ไม่มีคนมามองอ่ะ โอ้ขนลุก โอเค จำใจทำงานต่อภารกิจยังไม่มา ดูกล้องเช็คกล้อง ดาวน์โหลด ก็ไม่มี ไม่มี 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 เฮ้ย ผู้ชม เห็นอะไรนะปะ เนี่ย ไอ ไอ ไอตัวที่จ้องมองผมอะ อุ้ย ผู้ชม โอ้ย ทำไมเปิดดูอีกใช่ไหมเนี่ย เนี่ยน่ะเห็นปะเห็นปะ โอ้ย เฮ้ยมึงเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยคุณ คุณทำอะไร เขาหายไป ตายแล้วเฮ้ยไฟไหม้ไฟไฟไหม้ไฟไหม้ ผู้ชมในเกมผมไฟไหม้นะคน เดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้ไหนวะ แต่ผู้ชมถึงตอนนี้ผมก็หาที่ไฟมันที่มันกำลังเกิดไฟก็เลยสงสัยว่าไฟอาจจะไฟไหม้อยู่บนนี้ก็ได้ ปุ๊บเฮ้ย คน ใครมานอนอยู่วะ คุณครับ คุณครับ เดี๋ยว เฮ้ยคนตาย โอ้พี่พนักงานเรา เหมือนเขาว่าทิ้งโน้ตเอาไว้นะ โอ้ ตกตึกไปไม่ตายเออไม่ตาย เฮ้ยเจอไฟพอดีเลย เหมือนว่าจะมีคนแอบฆ่าไอ้ไม่ใช่ฆ่าดิมีคนฆ่าแล้วก็เอาศพไว้ข้างบน แล้วก็คนเขาก็อาจจะหนีขึ้นไปด้านบนนะครับ ท่านผู้ชม โอเค ผมไม่รู้นะว่าเกมเนี้ยว่ามันจะมีผี มาไล่ล่าเป็นตัวเป็นตนหรือจะแค่จัมป์สแกร์ โอเค นี่ผมกลัวนะครับ นะ ไปแล้วนะ ผมกลัว เออดูกล้อง โห ขนลุก กล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามกล้องสี่กล้องห้า เออ โอ้ โอ้ย เห็นนะปะ ฮัลโหลเห็นนะปะ ดู ไม่มี เฮ้ย โอ้ท่านผู้ชมไฟดับ ไฟดับ เอาไงดีวะ แป๊บนึงนะผู้ชม เดี๋ยวผมขอเรียกเพื่อนมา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 นั่งข้างๆก่อนผมกลัวแป๊บนึงนะผู้ชม เราต้องมาเปิดวิทยุก่อน โอ้ เหมือนว่าเวลานี้ไฟน่าจะดับนะ ดับทั่วเมืองเลย โอ้โหแล้วเราต้องอยู่คนเดียวมืดๆดูกล้องได้ไหม ดูได้เถอะขอร้อง โอ้โห ต้องรอเวลานะครับถึงไฟจะมา ท่านผู้ชมตอนนี้แหละผมว่ามันน่าจะออกโรงมาแล้ว โอ้ผมเข้าห้องน้ำก่อนเลย ห้องน้ำยัน นี่ใช่ผมยันป้องกันได้ทุกอย่าง นั่งขี้ตรงนี้แหละ อุ้ย อุ้ยผมรอไฟได้ไฟเปิดได้ไหม ไม่ได้มันต้องมีภารกิจแบบมันต้องมีอะไรทำในนี้แน่ๆเลย ออกไปข้างนอกนะครับ ผมเอ้ยหน้าร้านออกไปได้ปะ เดี๋ยวผมออกไปหน้าร้าน เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ แต่มันไม่มีภารกิจอะไรให้ทำอ่ะ อีติดอะไรวะเอ้ย ดูผมขอดูกล้องนะครับ เออได้โลดได้โลด โอ้โหมืดมาก มองแล้วแทบไม่เห็นเลย ทุกอย่างทุกอย่างปกติปกติเฮ้ย โอ้ตัวอะไรเข้าร้านอ่ะ เฮ้ย ทุกคนนี้ผมไม่อยู่แล้วทุกคนผมต้องเข้าห้องน้ำต้องเข้าห้องน้ำ โอ้ขวานแตก มาพีพีพีมาพี่มา พีมา โอ้ เฮ้ย ไฟไฟไฟติดแล้ว โอ้ ท่านผู้ชม ผมขนลุก เฮ้ยไม่ไม่เกี่ยวผมขนลุกจริงๆมีรถมาอีก โอ้ยเอ้ยคนเดิม อ่าเหมือนว่าเขาน่าจะเมา โอ้ยตัว โอ้ย เราผมคิดว่ามันเริ่มอะไรแปลกๆในเมืองนี้ซะแหละ โอเคเขาน่าจะเมานะที่หลังจากที่เขาซื้อเบียร์เอ่อซื้อเหล้าตอนเราเราซื้อครั้งแรกไป เอ๊ ดูเขาก่อนเขาซื้ออะไร ยังเช็คกล้องนะเผื่อมันมีตัวอะไรแอบแอบมองอยู่ หนึ่งกล้องสองกล้องสามกล้องกล้อง กล้องสาม มันซื้ออะไรวะ กล้องห้ากล้องหกกล้องเจ็ด แปดเก้าเหมือนเดิม เหมือนว่าน่าจะปกติตอนนี้มันน่าจะไปแล้ว นี่ก็รอพี่พนักงานเอ้ย เอ่อรอเขาซื้อของเสร็จ เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันไอคนบ้าใช่ปะ เออใช่เอ้ย อ่า พี่ครับพี่ครับพี่พี่ลองชมเอ๊ะ โอ้โหทุกคนดู step dance ของเขาเขา dance โชว์ แสกก้นแสกตูดเย้เต้นโคตรตึงเอ้ยตึงครับ โอ้โหสเต็ปเอ้า เอ้าคุณวิ่งหนีไปทำไมอยากดูคนเต้นต่อ โอ้ยท่านผู้ชมถ้าเกิดในชีวิตจริงเจอไปนะผมร้องนะครับร้องร้องกรี๊ด ภารกิจก็เสร็จเรียบร้อย ที่เหลือทำอะไร ผมขออนุญาตดูกล้อง ดาวน์โหลด หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า เอ้ยเดี๋ยวมีคนเดินข้างๆร้านมา เดี๋ยวเพิ่งนะ คุณลูกค้าครับ อุ้ยเป็นเด็กเชียว คุณลูกค้าต้องการรับอะไรดีครับ เหมือนว่าเขาน่าจะเดินเลือกซื้อของ โอเคนะทุกคนผมก็ซื้อของกับเขาเอ้ยไม่ใช่เขาซื้อของเขาซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยเดินติดอะไรวะ เออ เอ้าเขาหายไปไหนอะ เมื่อกี้เห็นเดินไปตรงเนี้ยเคี้ยวเข้าห้องน้ำ โอ้ มีภารกิจอะไรให้ทำอีกไหม จะรีบกลับบ้าน เฮ้ย เช็คกล้อง กล้องที่สองกล้องที่สามกล้องที่ เอ่อสี่ฮะ เอ่อ กล้องที่ห้าเฮ้ยภารกิจ ผมว่าแล้วทุกครั้งที่เช็คกล้องนะครับมันจะมีแบบตัวรู้นะดูกล้องเราอยู่ใช่ป่ะแบบว่ามันต้องเกิดเหตุร้าย มีคนร้องไอ้คราบเลือด หุยเราต้องเก็บกวาดอะไรวะคราบเลือด โอ้โหเราไปฆ่าใครมาหรือเปล่าเนี่ย แล้วเราไปทิ้งด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคน คุณเป็นไรเปล่าเอ่อเอ้า ไฟดับ ผมว่าผมอยู่ไม่ได้ละผมต้องรีบไปก่อน ผมกลัวจริงคุณผู้ชม โอเคเหมือนเป็นคนซื้อของ อ่าซื้อของ ต้องการอะไรดีครับ เฮ้ยอันนี้มันหน้าคนเดิมเลยนะ เอ้ย เปิดวิทยุไม่ได้ ผู้ชมถ้าสังเกตนะเหมือนว่าเขาน่าจะอ่าขี่รถชน เฮ้ยเดี๋ยวเลือดออก คุณลูกค้าเลือดออก อ๋อ เหมือนว่าเขาน่าจะขี่รถชนนะดูดิ ไฟดับ <gasps> โอ้ไม่รู้แหละเอาเข้าห้องน้ำก่อนนะ ปลอดภัยแล้ว safe zone safe zone ไหน safe zone ผลเอ้ย safe zone ตอนนี้นะครับ safe zone ของผม ไม่มีตัวอะไรเข้ามานะ ผมว่ามันน่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกถ้าเกิดผมไม่เดินไปสักที่หนึ่ง ผมลองออกนอกลานไปดูนะอาจจะ โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวทางออกทางออก ออกไม่ได้อุ้ยยังมีสองตัว อุ้ย จะตาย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 อีกตัวนี้ก็มี ผมเข้าน้ำก่อนคุณผู้ชม safe zone safe zone ปุ๊บ อ่าตาย ยันพวกนี้ช่วยพวกเราไว้ โอ้ผมผมผมรักรักห้องน้ำนี้มากจะทำความสะอาดทุกๆวันเลยห้องน้ำห้องน้ำนี้ แต่คงคิดว่าน่าจะไม่ไม่อยากมาที่นี่อีกแล้ว โอ้ย ภารกิจเสร็จสิ้นเหลือแค่ทำความสะอาด โอ้โหก่อนจะไปทำความสะอาดหนึ่งรอบด้วย โอเค โอเคนะผู้ชมเหมือนว่าผมน่าจะทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วหมดแล้วนะครับ นะผมทำการถูคราบเลือดไปทั้งหมดนะ ผมลองออกจากร้านดูว่าเราไปได้ยัง เป็นไง ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ มันเหลือคราบเลือดและอะไรอีกไหม quest มันขึ้นว่ายังไม่เสร็จ ผมลองไปตรงที่อ่าทิ้งขยะดู อ่ามาดูมันเก็บไปว่าได้แล้ว เดี๋ยวผมลองออกจากร้านดู ดูสิออกได้หรือโอ้ออกได้ทุกคนออกได้ผมชนะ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 เกมนี้ผมเล่นได้โอ้โห เอาจริงนะเกมนี้สนุกมากเลยนะครับ เอาละครับถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม แชร์กันไปเรื่อยนะครับนะกดกระดิ่งด้วย